ทาดา โอ้โห อยู่คนเดียว เป็นไงคะ
ห้องก็ใหญ่แต่อยู่คนเดียว
ยังสบายเลยค่ะ นี่ สระว่ายน้ำ เป็นไงบ้างคะ อยู่พูลวิลล่าที่ใหญ่มากแต่ว่าอยู่คนเดียว มีจากุซซี่ด้วยนะคะ มาลงอ่างไหมคะ ในห้องนอน ของศิลปิน ไหนไปดูห้องน้ำโอ้โหต้องใส่แว่น ห้องน้ำสิคะ
อ่างล้างหน้ามีสองอันอยู่คนเดียว
จะไปอยู่บ้านนู้นไหมล่ะ อ๋อ ผู้สำรวจห้องมีอีกหนึ่งคนอยู่ตรงนู้น อ๋อ afternoon tea ไหนขอแอบดู ขอบคุณมากเลยค่ะ มี welcome drink ด้วยอ่ะ
แน่นอนครับมาอยู่คนเดียวเขาต้องมี welcome drink ให้กับเขาบ้างอยู่คนเดียวเลยดูครับ
ห้องเรามีเปล่าอ่ะ เอ้า แขกมา
คือคุณ ศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพร มาพร้อมกับ
เที่ยวห้องนู้นแล้วก็มาเที่ยวห้องนี้
บลูเบอรี่ชีสเค้ก
เขาให้พนักผมมาครับแล้วห้องใหญ่ๆโตอยู่คนเดียวครับ เลยถามว่าคุณแม่เผื่อคุณแม่อยากบลูเบอร์รี่ชีสเค้ก
นี่มาดูห้องเราบ้างนะคะ
ห้องคนละแบบ
นี่ ในห้องนี้ดีกว่า
Oh,
Hi
hello.
<laughs> ขอเที่ยวห้องหน่อยนะ ให้เราก็มีอ่างนะ ของเรานะ จุ๊
My room is like I have
เนี่ยนะ
down so yeah, it's like a honeymoon suite.
นี่ของเราก็มี
นี่ไงฮันนีมูนไง
เนี่ยเปิดออกไป
อันนี้ก็ฮันนีมูนไม่งั้นใครจะมาอาบน้ำนอนตรงนี้